ในประเด็นที่โยมได้พูดอะไรต่างๆในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะ เราควรใช้เวลาในการหาข้อมูลจากพระไตรปิฎก อรรถกถา เพราะว่า ถ้าหากว่าเราเอาเฉพาะพุทธพจน์เอาเฉพาะคำของพระพุทธเจ้า ตามที่บางสำนักหรือบางคนบางท่านเข้าใจว่าแบบนี้เป็นการเรียนที่ถูก อาจจะเป็นการเรียนที่ผิดไปจากวิธีการเรียนแบบเถรวาท เพราะว่าในพระไตรปิฎกน่ะจะมีคำอยู่สี่ประเภท พุทธภาษิตสาวกภาษิตอิสิภาษิตและก็เทวดาภาษิต พุทธภาษิตก็เป็นคำของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกพุทธเจ้าสาวกภาษิตก็คือสาวกของพระพุทธเจ้า อิสิภาษิตก็คือนักบวชนอกศาสนาพวกชฎิลพวกปริพาชกพวกอะไรต่างๆเทวดาภาษิตก็พวกเทวดาพวกพรหม จะมีอยู่ในพระไตรปิฎกถ้าหากว่าพระภิกษุแสดงธรรมที่ยกเอาพุทธภาษิตสาวกภาษิตอิสิภาษิตเทวดาภาษิตมากล่าว กับมาตุคาม เกินห้าหกคำเนี่ยก็จะมีโทษทางพระวินัย ที่มาสอนธรรมแก่อนุปสัมบัน ว่าพร้อมกันกับอนุปสัมบันก็จะมีโทษทางพระวินัยถูกปรับอาบัติปาจิตตีตามสมควรแก่เหตุนั้น ฉะนั้นมันจะมีความเกี่ยวข้องกับ พุทธภาษิตก็เป็นเหตุให้ ต้องอาบัติได้สาวกภาษิตก็เป็นเหตุให้ต้องอาบัติได้อิสิภาษิตเทวดาภาษิตก็เป็นเหตุให้ต้องอาบัติได้ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาตามลำดับนะ และโดยเฉพาะบางคนบางท่านเข้าใจว่าสิกขาบทวิภังค์ ไม่ใช่คำของพระเจ้าตรงนี้เสียหาย เสียหายยังไงเสียหายตรงที่ว่าเมื่อมีสิกขาบทแล้วเนี่ยอย่างเช่นว่าโยปนะภิกขุ ในสิกขาบทวิภังค์จะบอกเลยว่าโยปนะคือใครภิกขุในที่นั้นคือใครและจะไล่ว่าภิกษุตั้งแต่เอหิภิกษุมาจนถึงกระทั่งภิกษุที่บวชด้วยยติจตุตกรรมวาจาและในสิกขาบทนี้มุ่งหมายเอาภิกษุ ที่บวชด้วยยติจตุตกรรมวาจาเนี่ยท่านจะไล่เรียงมาตามลำดับ ฉะนั้นเวลาที่เรานำเสนอข้อ ข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ณปัจจุบันที่ไม่เกี่ยวข้องกับธรรมะ เวลาที่โยมพูดน่ะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้มีข้อผิดข้อถูกที่อิงกับธรรมะ อย่างเช่นว่าเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะ พูดยังไงก็ไม่ผิดเพราะมันเป็นความเห็น แต่ถ้าหากว่าพูดเรื่องนิมิต ที่มันเกี่ยวข้องกับ กับธรรมะ ที่ว่าสีมาเนี่ยจะสมมติสีมาต้องอาศัยนิมิต ในการทักนิมิตแล้วก็สมมติสีมาตรงนี้เกี่ยวข้องกับศาสนา เมื่อเกี่ยวข้องกับศาสนาไม่ใช่ความเห็นแล้วเราต้องกลับไปที่หลักฐานว่าพระองค์ตรัสไว้อย่างไรมีคำอธิบายว่าอย่างไร ฉะนั้นให้เราแยกประเด็นว่าศาสนากับ ความรู้ทั่วๆไปที่มีการพูดคุยกันถ้าความรู้ทั่วไปเนี่ย โยมจะเสนอเหตุผลจะบอกจะกล่าวอย่างไรก็ตามเมื่อมีการเทียบเคียงยังไงเสียมันไม่ไปแตะคำสอน มันเป็นความเข้าใจเฉพาะบุคคลอย่างนี้สามารถเข้าใจได้ ผิดถูกก็อยู่ที่เหตุผลที่เรานำเสนอ แต่ถ้าหากว่าพูดเกี่ยวกับประเด็นธรรมะเราจะต้องกลับไปที่หลักบาลีนะพระไตรปิฎกเช่นพร อ่า
พอดีมีบรรยายต่อ
อ๋อได้ได้ได้
เลทกันหมดแล้วอันนี้ลานหมดทุกที่เลย
ใช่ใช่ เราเอาใช้ใช้แบบหลักการเดิมเหตุผลเดิมท้องเสียแวะเข้าห้องน้ำบ่อยๆ
จะต้องเข้าก่อนออก
เออเออใช่อ่าห้องน้ำอยู่ด้านโน้นนะอ่าอนุโมทนากับทุกคนทุกท่านนะอ่าสาธุสาธุ อ้าวสาธุสาธุ ปกติน้ำพริกก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีครับพอดีว่า
แต่เมื่อเช้าไลฟ์สดนะอืม
ด้วยความที่ว่ารีวิวแบบว่า
อ๋ออยาก
ทุกกระปุกผมกินพร้อมกันหมดเลยครับและกินไปเกือบครึ่งนึงเลยครับ
อ๋อ อ่า
แล้วกินกับทุกอย่างเลยครับมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า
อ่า
ท้องเสียเลย
ท้องเสียเลยอ่าอนุโมทนาสาธุ